สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ
นะคะคนดังนั่งเคลียร์ค่ะคุณผู้ชมอ้าว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช
ไม่ใช่เหรอ แหมโก่จรยิ่งส่งมาเองไงคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะรายงานรายการไซโค
ไซโค
ฮังกลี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 โอเคค่ะเข้าเรื่องค่ะนะคะ
เอาเรื่อง
นะวันนี้เนี่ยกลุ่มของเราเนี่ยนะคะจะมาทำเรื่องทาโกยากิรูปแบบใหม่ซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยนะคะฝึกตนเองยังไงมันก็ไม่เชิงฝึกสิเนาะ
อืม แบบ อ่าใช่
มันเป็นการเรียนรู้ดีกว่าเป็นการเรียนรู้การทำขนมสูตรใหม่นะคะเป็นขนมทาโกยากิที่ดัดแปลงจากของคาวนั้นให้เป็นของหวานโดยสิ้นเชิงซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยจะคิดค้นสูตรใหม่โดยที่แบบที่ไม่มีใครทำเลยเป็นทาโกยากิที่เอาไว้กินกับกาแฟตอนเช้าๆอ๋อ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่เหมาะอย่างพวกเรามากเลยอืม
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยทาโกยากิเขาจะเป็นอะไรนะคะ
เป็นของคาวค่ะ
ของคาวเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะของคาวไส้ของเขาเนี่ยก็จะออกในแบบปลาหมึกปูอัด่ที่แบบว่านิยมกันใช่ไหมคะหรือบางคนอาจจะใส่ของคาวก็จะเป็นแบบปลาทูอย่างเงี้ยใส่เอาไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เป็น ใช ใช่ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เดี๋ยวเป็นแบบภาคใต้ก็อาจจะใส่เคยเข้าไปด้วยนะคะเป็นกะปิ
โอ้ตายตายค่ะไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะคะเอามาเข้าเรื่องทฤษฎีดีกว่าอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบางคนคิดว่าเราทำอาหารเราคิดว่าจะใช้ทฤษฎีของอะไรแบน
บางคนคงทายออกว่าเฮ้ยต้องเป็นทฤษฎีการเรียนแบบของแบนดูล่าแน่เลย
อืม ใช่
ผิดถนัดนะคะ
ใช่แล้วมาผิด
เราไม่ใช้ทฤษฎีค่ะเพราะเราไม่มีสาระนะคะ
ไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่เราใช้ทฤษฎีอื่น
อ่ะ ไม่ใช่เหรอคะ อ่าทีนี้นะคะพูดถึงเรื่องการคิดค้นสูตรใหม่เนี่ยแสดงว่ามันต้องเป็นการทำอะไรโดยที่แบบว่ามีการลองผิดลองถูก
อ่าอืม ใช่
โอ้การลองผิดลองถูกนะคะพูดก็รู้แล้วใช่ไหมคะการลองผิดลองถูก Trial and error ของใครคะ
ของทอนไดค่ะ
ทอนไดค่ะทฤษฎีสัมพันธ์เชื่อมโยงนะคะนะคะ
อ่าใช่แล้ว
ท่านอาจารย์มาริธานะคะจะกล่าวไว้ว่านะคะอินทรีย์เนี่ยนะคะกับการจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ได้เนี่ยจะต้องสร้างสิ่งเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้าการตอบสนองอินทรีย์จะต้องสร้างไว้หลายๆทางเลยค่ะในการเริ่มการเรียนรู้ครั้งแรกนะคะซึ่งซึ่งซึ่งการลองผิดลองถูกนั้นเนี่ยพฤติกรรมแรกที่ทำจะเป็นพฤติกรรมแบบสเปะสปะ
ใช่แล้วไม่รู้ก่อนไม่รู้ก่อนเลย
ไม่รู้ก่อนว่าเราทำไปแล้วจะได้อะไรนะคะแต่จะมารู้ทีหลังก็คือผลของมันแล้วคือทำแล้วมันผิดทำแล้วมันถูกนะคะจนใน่ที่สุดเนี่ยอินทรีย์ก็ต้องเลือกสิ่งเชื่อมโยงที่มันดีที่สุดนะคะในการแสดงการตอบสนองมาแต่ละครั้งนะคะนี่คือที่
ใช่ ใช่ ใช ใช่ ใช่แล้ว
trial and error นะคะอ่ะท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเอาแล้วมันเข้ากับการทำทาโกยากิยังไงนะ
ใช่แล้ว
ก็เมื่อกี้เราบอกไปนะคะว่าเราเนี่ยจะมาลองทำคิดค้นสูตรใหม่ที่เป็นทาโกยากิ่ที่เป็นขนมหวานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเราจะไม่รู้สูตรเลยมีไส้ต่างๆที่ทำทาโกยากิมากมายวันนี้แหละค่ะเราจะมาเลือกทำกันว่าไอ้ไส้พวกเนี้ยพอมาอยู่ในขนมทาโกยากิแล้วเนี่ยมันกินได้หรือเปล่า
อืม ใช ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้ากินไม่ได้แสดงว่าเราลองอะไรคะ
ลองผิดค่ะ
ลองกินสิคะจะลองผิดทำไมอ้าวถ้าเราไม่ลองกินเราจะรู้มันกินได้หรือเปล่าล่ะคะ
เอาเหรอคะ อร่อยค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะถ้ากินไม่ได้แสดงว่าเราลองผิดแต่ถ้ามันกินได้แสดงว่าเราลองถูกนะคะนี่ค่ะคือทฤษฎี
ค่ะ ใช่ค่ะ
Trial and Error นะคะที่เราเลือกมาใช้ในการคิดค้นทำสูตรอาหารแบบใหม่ของเราที่เรามารู้ดีกว่าว่าการสร้างสิ่งเชื่อมโยงระหว่างการตอบสนองของเราเนี่ยมันต้องมีหลายทางแบบสเปะสปะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว
นี่แหละค่ะคือของที่สเปะสปะมีอะไรบ้างคะ
ใช่ มีอะไรบ้างคะ
มีกล้วยค่ะพี่
กล้วยค่ะตอนนี้ดำมากเลย
นะคะ
เดี๋ยวนะคะ
มันเกิดออกซิไดซ์กับ
โอ้ค่ะค่ะอ่าออกซิเจนค่ะ
ค่ะออกซิเจนค่ะ
โอเค
อันนี้นะคะเป็นเออ
ชาโล
ใช่ปลาทาโร่นะคะ
ชาโลชาโล
อันนี้เป็นสาหร่ายค่ะพี
สาหร่ายอันนี้ อันนี้อะไรคะ
่
อันนี้อะไรคะ
เป็นอบเขาเรียกอะไรอ่ะสตรอเบอรี่อบแห้งอ่า
อ๋อ อบหลายรอบเนาะ
อบจนแห้งเลยเอานี่หมูหยอง
ไม่เหี่ยวค่ะ
ถั่วลิสงจอริบานะคะแล้วก็เป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ
อันนี้อะไรคะ
หมูยอค่ะ
หมูยอค่ะ
เราคิดว่าหมูยอทำได้นะก็เลยเอามาลองทำดูนะคะ
นอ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 อ่ะแล้วส่วนผสมอย่างอื่นล่ะที่บอกว่าจะเอามาเป็นเครื่องรสชาติให้กับทาโกยากิของเรา
นี่ค่ะคุณผู้ชมเราขอนำเสนอ พูดถึงเออ เนื่องจากว่าไส้อย่างเดียวคงจะไม่พอ
ใช่แล้ว
ต้องมีส่วนของเนื้อแป้งด้วย
นี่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 
ผงต้มยำค่ะคุณพี่ค่ะ
แล้วมันจะหวานยังไงล่ะคะตกลง
ก็เละๆเทะๆกันไปค่ะพี่ลองไปเรื่อยลองไปเถอะนะอาจจะเข้าก็ได้นะคะเป็นโอกิรสต้มยำไงอ่าพูดอ๋อนี่ปลาทูน่าเอาไว้ก่อนเถอะเอาไว้ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ โอ้ อืม อันนี้มีอะไรอีกไหม หน้าเนาะ โอเคค่ะ
อ่ะว้าย
ดีๆค่ะ ดีๆค่ะ
ปลาดิ้นค่ะใส่เขาทำมาไม่ดีพูดถึงแกงค่ะพี่ของหวานอะไรคะที่เป็นแกงที่เป็นหวานหวาน
การที่เป็นขนมหวาน
แทนแทนแทน พะโล้โอ้โห ลองคิดดูนะคะว่า
ค่ะ
ทาโกยากิที่มีแป้งรสพะโล้เนี่ยมันจะน่ากินหรือมันจะกินได้หรือเปล่าโอวัลตินค่ะอาจจะเป็นแบบเอ้ยแป้งทาโกยากิรสช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้แบบเละๆเทะๆกันไป
ตีน โอเค โอเคค่ะ
ค่ะ
อันนี้อะไรคะ อะไรนะ
น้ำผึ้งสวนจิตรลดาก็คือทาโกยากิอ่ะเขาจะราดซอสอะไรคะ
มันจะไม่ถาม ซอสที่มันเป็นแบบเขาเรียกนะ
ซอสทาโกยากิไงคะ
โอเคค่ะ ไม่น่า
จะยากทำไมฮะ
ไม่น่าถามค่ะไม่น่าถาม
ทีนี้ว่าเป็นขนมหวานเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยน้ำผึ้งน่าจะใช้ได้
โอ้
ลองดูดีกว่ามีอะไรคะมายองเนส
อ่า อ่ามายองเนสมาทำอะไรเนี่ย
เออมายองเนสเอามาราดไงคะพี่ก็พูดอยู่มาราดพี่จะงงอะไรอ่ะ
อ๋อ โอ้ อุ้ยตายตาย
อันนี้ น้ำตาลแต่งหน้าเค้กค่ะพี่
โอเคค่ะ
ก็เละๆเทะๆกันไปอีกเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ เอากะทิมาทำอะไรคะ
อะไรนะคะ
กะทิค่ะกะทิกะทิ
กะทินะคะก็มาราดหน้าเหมือนกันค่ะพี่ค่ะอาจจะเป็นแบบว่าสไตล์ขนมไทยก็ได้แล้วใครจะไปรู้แล้วก็ลองทำกันไปเรื่อยๆเตามีสิบเก้าหลุมก็ลองทำให้สิบเก้าแบบไปเลยค่ะพี่แล้วก็ลองกินกันค่ะนะคะส่วนการลองกินลองทำเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะเป็นคนดำเนินเอง
เดี๋ยวนะ โอ้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ส่วนพี่ๆเนี่ยเดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเพราะว่าคุณพี่เนี่ยจะต้องรีบกลับบ้านเนื่องจากว่าตอนนี้ดึกใช่ไหมคะได้ข่าวว่าเออคุณพ่อคุณแม่โทรตามแล้วไม่เป็นไรค่ะพี่
ก็อยากไอ้นี่ไว้นะ คือแบบ เออ มันจะต้องมีอะไรยาวิเศษ ยาวิเศษแบบ
คืออะไรคะยาพิเศษ
ยาแก้ท้องเสียค่ะ
อ๋อ เราขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้เลยรายการนี้
พูดถึงการทำอาหารเนี่ย
ใช่ค่ะ
รายการเราเนี่ยถือว่าต้องมีสูตรเด็ดสูตรลับไม่เหมือนใคร
ยกมาเป็นลังเลยค่ะ
ใช่ค่ะยาแก้ท้องเสียหรือยาห้ามถ่ายนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนในเรื่องของวิธีการทำเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะ
เออ
เออให้กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เองค่ะเพราะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์สอนทำนะคะทำได้ก็กินทำไม่ก็ทิ้งมันไปนะคุณผู้ชมเนาะนะคะส่วนหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีทีมงานของเรานะคะที่มาช่วยกันลองทำลองผิดลองถูกนะคะแล้วก็จะมาลองลองกินดูว่าอันไหนเนี่ยมันไม่โอเค
โอเคค่ะ โอเค ค่ะ โอ้
แล้วอันไหนเนี่ยที่มันแบบเฮ้ยมันกินได้ว่ะนะคะงั้นถ้าถ้าไหนกินได้ปุ๊บเราจะได้สูตรขนมมาที่แบบเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่เราทำ
นั่นสิ ใช่
แล้วเวลาเราทำขนมครั้งต่อไปถ้าให้โจทย์มาเรื่องของแบบว่าทำอาหารที่มันเป็นเออ
เขาเรียกตอบโจทย์แบบฉีกอ่า
ของเออของหวานปุ๊บ เราก็จะสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีการลองผิดลองถูกอีก
ใช่แล้ว
แสดงว่าเนี่ยเราเกิดการเรียนรู้แล้วนะคะค่ะนั้นเดี๋ยวพักช่วงเบรกแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเล่นๆเทๆกันไปกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่มึง
เหมือนในนั้นเลยอ่ะ
มึง ไอ้เปิด
เปิดไมค์
ไม่
เออดี
เปิดเลย
นั่งกินกล้วยเฉย
โอ๊ยกูอยากจะกิน
ที่กูพูดมาทั้งหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้มันก็เสียอยู่รู้จักไปละเอิ่ม
ก็นี้แหละ
กาย
ลองผิดลองถูกครั้งแรก
เหมือนจานดาวเทียมมีรูอ่ะ
มึงลองผิดลองถูกครั้งแรก
จานดาวเทียมมีรู
เฮ้ยของกูดูดีสุดสภาพ
หยุดค่ะ
ชิมค่ะชิม
ดูค่ะคุณผู้ชม
มึงวังมุกยังเปิดป่ะวังมุกยังเปิดวังมุกขายทาโกยากิ
ฮะ การลองผิดลองถูกของเราครั้งแรกเราไม่รู้ว่าเราหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทาโกยากิหรือเปล่านะคะเราจะมาลองกินกันก่อนเนาะว่าโอเคไหม เอาไปไหนคะ
ไม่ไม่
ชิม
ขอเชิญแขกรับเชิญเชิญชิมได้เลยค่ะ
เอ อแขกรับเชิญ
เชิญค่ะ เชิญ
แขกรับเชิญ
หมูยอ
เอางี้
อ่า
ราดน้ำผึ้งด้วย
อ่า เฮ้ยเบาๆรูรูมันโบ้ไปอ่ะอันนี้อันนี้
เฮ้ยมันอยู่ใน
วีมบอกว่า
ไม่เอาน้ำผึ้งเอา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 ละปิ้งอะไร
เปิดห้องน้ำด้วย
นี่นี่ใส่นี่
มึงมีตัวเลือกให้เขาเยอะจังวะ
ใส่อันนี้ เฮ้ยเขาจะกินอันนี้มึงเขาเขาจะกินอันนี้นี่นี่ชุบชุบเออเออพอพอโอ้ยหมูยอกินกับเม็ดสี
โอ๊ ยไม่ใช่ไอติมนะ
อ่ะกิน ไป
ดูจากสีหน้าแฟนบังคับนะ เรามีกระทุน
อนุญาตให้วิ่งไปอ้วก
ผ่านไหมคะ
เรามีกระทุนข้างนอก
ผ่าน
แล้วบอกซื้อทิชชู่ด้วยเพื่อนจะอ้วก
ทำไมไม่อร่อยอ่ะ
มึงชิมไหมล่ะ
โอ้มึงไม่น่าถามอ่ะ
พี่คะถ้าไม่อร่อยแล้วเนี่ยแสดงว่าเราลองผิดลองถูก
เมื่อกี้ป้อนอะไรไปหมูยอ
ผิด
ลองผิดเอางี้
หมูยอ
แสดงว่าหมูยอใช้ไม่ได้แอบ
อ่ะหมูยอใช้ไม่ได้
แล้วค่อยใส่เครื่องกากระหมายอะไร
ตัด อืม ถ่ายเลย
แอบ
อันนี้ไส้อะไรอะคะพี่
ลองกินดูจิ
สุ่มเดาก็ลูกเกดปะ
ตอนนั้นจะแบ๊ะ แบ๊ะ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 ตอนนั้นจะแบ๊ะ
ไอ้มันคล้ายนะ
กล้วยค่ะคุณพี่
จะ
น้องฝน
จะอ้วกจะอ้วกกลางรายการ
เชื่ออาจารย์เร็วชิมชิมเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
กล้วยกับน้ำผึ้ง
แป้งอ่ะแป้งไม่อร่อย
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้นะคะ
ใจเย็น
จากการลองทำครั้งหนึ่งไปเนี่ย รู้สึกว่าเออน้ำผึ้งเนี่ยไม่เข้าเลยกับแป้งหมูยอก็ไม่โอเคอะกล้วยมันเยอะไปใช่ไหมคะเออแล้วเยลลี่เราเฉพาะเยลลี่อันนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่กล้วย
ๆอันไหนไม่เอาจะได้เอาออก
ละลายค่ะ
ละลายไปเลยค่ะแบบแล้วแป้งก็เปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
อะไรคะ
เมื่อกี้แหละอะไรหายไปในปากคะ
กินนิดนึงค่ะส่วนสำคัญเลยก็คือแป้งเนี่ยจืดมากอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำ
หมูยอไม่ผ่าน
ครั้งครั้งที่สองกันเลยค่ะหมูยอพูดไปแล้วค่ะไม่อร่อยค่ะ
ไปกินใส่เกลือไปแล้วใช่ปะ
ใส่ไปกี่ช้อนอะ
ครึ่งช้อน
มันโอเคใช่ไหมเดี๋ยวชิม
เกลือกับแป้งขนาดเท่านี้
มันโอเคขึ้นอ่ะอ่ะลองใหม่ไปเร็ว
โอเค สวยสดมาก
ตอนนี้ก็เป็นการทำครั้งที่สองใช่ไหมคะตอนนี้เราก็ปรับปรุงในเรื่องของอะไรนะคะรสชาติของแป้งเนาะใส่เกลือไปในแป้งหน่อยเดี๋ยวนี้ส่วนเมื่อกี้ไส้อะไรที่ใช้ไม่ได้ก็จะเป็นพวกเออหมูยอใช่ไหมคะที่มันไม่ค่อยเข้าเนาะแล้วก็เยลลี่หมีที่มันแบบว่าใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะละลายเข้าไปในแป้งเลยทำให้แป้งเปรี้ยวนะคะแล้วก็ตัดออกไปเลยเริ่มทำใหม่ครั้งที่สองค่ะ
เอ็มเอ็ม ใส่แล้ว
เมื่อกี้ใส่อะไรลงไปบ้างอะ
ลูกเกด
ใส่หมูหยอง
อืม
ถั่ว
อืม
ลูกเกดทูน่า
อืม
ครบยังครบแล้วเนาะ
คิโชค่ะ แล้วก็สาหร่าย
ตารู้ไหม
เอ็ม แอนด์ เอ็ม
แล้วเมื่อกี้นะคะที่เราทำในครั้งแรกไปเนี่ยรู้สึกว่าเออทาโกกิเนี่ยไม่เป็นรูปร่างเท่าไหร่นะคะมันไม่เหมือนขนมครกญี่ปุ่นเนาะ
เทได้เลยเทได้เลยปะ
มาดูครั้งที่สองว่าฝีมือเราจะดีขึ้นไหมนะคะในเรื่องของกฎในการฝึกนะคะ
โรยๆอ่ะ
เฮ้ยครั้งที่สองเหมือนเราจะฝีมือดีขึ้นนะหลังจากเราเขาเรียกว่าเรารู้เทคนิคเออเรารู้เทค้นิคการทำว่า
เชี่ยวชาญแล ว
กับแป้งยังไง
กับแป้งยังไงให้แป้งมันกลมเนาะนี่ก็อยู่ในเรื่องของการลองผิดลองถูกอีกเหมือนกันค่ะ
โอ้ ล้นล้น
เดี๋ยวๆว้ายได้ยินเสียงแอร์เฮด
มึงจริงๆเอาไปให้คนข้างล่าง
อ๋อ
กินของกินของกิน
เย้
โอ้ยกินกิน
ดู
ขอขอขอกระติก
เฮ้ยมีกล้วย
นี่ การลองผิดลองถูก
ใช่กล้วย
กล้วยเหรอ
ที่แบบ
เฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อยอะไรอร่อยอะไรอร่อย
ช็อกโกแลตอร่อย
หลังจากหลังจากทำรอบที่สองนะคะเราก็ได้ให้ให้ไปเออคนอื่นเนี่ยเขาได้ลองกินนะคะผลปรากฏว่ารูปร่างเนี่ยมันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแต่ผิวเนี่ยยังไม่เนียนนะคะแล้วก็เขาบอกว่าที่มันเข้ากันได้คือช็อกโกแลตกล้วยนะแล้วก็ลูกเกดส่วนที่มันไม่ค่อยได้เนี่ยคือถั่วก็ไส้หมูหยองหมูหยองเนี่ยก็บอกว่าให้เพิ่มขึ้นหน่อยแล้วก็แป้งเนี่ยมีความหนาไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอการลองที่สามเนี่ยเราจะลองใช้เออผงต้มยำดูว่ามันเข้ากันได้ไหมเออเดี๋ยวเรามาลองทำกันดีกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
อุยตาย เยลลี่หมี
หมูหยองเหรอ
เยลลี่
เยลลี่ใช่ไหมคะเยลลี่ไม่น่ารอดแล้วค่ะดูจากสภาพอันเนี้ย เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไม่น่ารอดเลยอ่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วสำหรับรอบที่สามนะคะก็จะเห็นว่าผิวของทาโกกิเนี่ยมันเรียบขึ้นเนาะเนื่องจากว่า
มึง
สวย
เราเราเรียนรู้เทคนิคในการทำให้เป็นก้อนนะคะเนื่องจากว่านี้ก็รอบที่สามแล้ว
นี่ทำแบบนี้สวย
ค่ะค่ะแบบนี้สวยค่ะเข้าใจค่ะ
เอ็มแอนด์ เอ็ม ตัดทิ้งโดยด่วน
ช็อกโกแลตไหม
กับเยลลี่
อ่ะลองกินลูก
ตายตั้งแต่ยังไม่ได้กิน
แต่รอบเมื่อกี้แต่รอบเมื่อกี้เออเพื่อนบอกไอ้เพื่อนบอกว่าเขาเขาว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม มันเข้ากันได้นะคะ
แต่อันนี้มันเป็นแป้ง
กับกับแป้งทำ
แป้งต้มยำ
แป้งต้มยำไง
ค่ะค่ะลองดูอันนี้เป็นไส้ลูกเกดนะคะเดี๋ยวจะลองดู
อันนี้สตรอเบอรี่ใช่ปะที่กินไปลูกเกด เอ้ยสตรอเบอรี่อ้วก
ผงต้มยำกับแป้งมันไม่โอเคอ่ะปวดหัว
สามสี่อัน
ปลาเส้น
หลังจากเมื่อกี้ที่เรา ที่ลองกินต้มยำไปนะ รู้สึกว่าแป้งต้มยำเนี่ยไม่เข้ากับของหวานเลยค่ะมันไม่เข้ากับไม่ใช่ว่าไม่เข้ากับของหวานมันไม่เข้ากับของที่มันเป็นของคาวด้วยกันด้วยคือมันไม่เข้าเลยอ่ะเอางี้เราไม่ควรทำนะคะพูดแค่นี้ค่ะมันมีเกินจะบรรยายแล้วอ่ะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ถึงการทำรอบที่สี่แล้วนะคะทีนี้จะเปลี่ยนแป้งเป็นแป้งพะโล้ว่ามันจะเข้ากับอะไรได้บ้างเพราะว่าเราหาสิ่งที่เรามีเนาะอ่ะเราลองแป้งพะโล้ค่ะ
เดี๋ยวแรกเราจะใส่ทูน่าก่อนนะคะ
ก็จะมีทูน่านะคะแล้วก็หมูยอเนาะแล้วก็หมูหยอง
เปอร์เซ็นต์ปะ
ปลาเส้นค่ะ ก็เดี๋ยวเร่งหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้ละ ตอนนี้นะคะแล้วก็ดูจาก <laughs> พัฒนาการทำของเราเนาะรู้สึกว่ายิ่งยิ่งทำเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเพราะว่ามันเป็นเข้ากฎแห่งการฝึกของทอนไดอะค่ะเนื่องจากว่ายิ่งเราทำมากเท่าไหร่เราจะเรียนรู้วิธีการทำนะคะเราจะรู้จักการเชื่อมโยงนะคะว่าถ้าทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ถ้าทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะคือเราเชื่อมโยงแล้วความสัมพันธ์ในการตอบสนองมันจะแน่นมากขึ้นนะคะเพราะนี่การทำต่อไปหลายครั้งเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยทำทาโกยากิเร็วขึ้นแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นการฝึกเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่แค่วิธีเทคนิคการทำเนี่ยนะคะเทคนิคไอ้กฎการฝึกมันขึ้นมันมันรวมถึงเรื่องการใส่ไส้ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ก่อนว่าเราเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยอะไรทำแล้วมันได้ผลแล้วได้ผลดีหรือไม่ดี
เริ่มเป็นกลม ใช่ ฝึกหลายครั้ง ชำนาญ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะไปพูดถึงในเรื่องของกฎแห่งผลอีกอีกทีหนึ่งค่ะ อ่ะเริ่มไหม้แล้วค่ะมัวแต่พูดค่ะเริ่มไหม้
นี่มันเริ่มไหม
โอเค ถ้าก็เสร็จไปอย่างนะคะกับพะโล้นะคะทาโกยากิพะโล้ของเรานี่เห็นไหมคะน่ารักนะคะทีนี้
เราต้องราดมายองปะ
อ่าแล้วมายองเพื่อความเข้ากันได้ของชีวิตเนาะ อ่าเฮ้ยมันดูดี นะคะ
แปะสาหร่าย
อ่าแล้วแตะสาหร่ายลงไปเพื่อความดูดีเนาะแตะ
นี่
อ่าต่อไปเอาไปให้เอาไปให้คนเขาลองชิมค่ะว่ามันจะโอเคไหมอ่ะมันหอมแต่รูปอะค่ะ
อืม หอม
รสชาติเป็นไงไปดูค่ะ
กินอันนี้
พะโล้ไหมคะ
อร่อยนะ เฮ้ยพะโล้กับทูน่าเข้าใจปะ อร่อยไหมมึงกินแล้วอร่อยไหม
อ๋อเขาก็ทูน่าได้นะ
ได้นะ
โอเคนะพะโล้กับทูน่า
สำหรับการทำเอ่อแป้งกับพะโล้ตอนแรกเราคิดว่าที่เราบอกไปต้นต้นต้นเมื่อกี้เราบอกว่ามันจะไม่โอเคเหมือนต้มยำใช่ไหมผลปรากฏมาว่ามันพลิกล็อกค่ะตัว texture ของแป้งเนี่ยมันนิ่มๆแล้วมันเหมือนซาลาเปาไส้พะโล้อะไรเงี้ยแล้วมันก็อร่อยนะคะเวลากินกับพวกทูน่าหรืออาจจะเป็นหมูหยองหรือปลาเส้นหมูยออะไรเงี้ยคือมันเข้ากันหมดเลยนะคะมันจะเข้ากับของหวานไหมก็เจอกับอีอีต้มยำแล้วก็น่าจะไม่เข้าอะค่ะเพราะว่าแป้งที่เป็นอันนี้กับของหวานมันไม่ค่อยโอเคคิดว่าพะโล้พลิกล็อกก็คือผ่านค่ะสามารถกินได้อยู่แต่อันนี้พะโล้มันจะออกแนวของคาวมากแต่ว่าจริงแล้วจุดประสงค์ของเราคือเราจะทำของหวานที่กินกับกาแฟเพราะฉะนั้นเนี่ยพะโล้ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ในการทดลองครั้งที่เจ็ด
ยอ
หกเมื่อกี้สรุปอะไรสี่
ฮ่า
ห้าค่ะค่ะหลงค่ะฮะ
อ๋อนับถอยหลัง
ต่อไปการทดลองครั้งที่ห้าของเรานะคะทีนี้เราก็ได้เรียนรู้มาแล้วว่าแป้งถ้าหนาเกินไปอ่ะจะทำให้เวลาทำเสร็จแล้วอ่ะมันจะมีแต่แป้งไม่มีไส้แล้วก็ในขณะทำอ่ะแป้งจะไหม้เร็วมากแล้วมันจะสุกเร็วมากนะคะนี่เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการลองใส่นมเข้าไปเพื่อให้แป้งเหลวขึ้นแล้วก็ลองเปลี่ยนจากสูตรเป็นแป้งธรรมดาเนี่ยลองใส่ผงโกโก้เข้าไปเพื่อให้แป้งเนี่ยดูเป็นของหวานมากขึ้นแล้วก็จะได้มา mix กับไส้ที่เราเตรียมไว้ค่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองขั้นที่ห้ากันเลย
เยลลี่หมี
ค่ะเลยค่ะเลย ไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยมาก เข้าใจหัวอกของคนทำทาโกยากิขายเลยอะเป็นหัวอกที่แบบ เป็นหัวอกจบ อ้าว ไม่ใช่หรอ โอ้ชิคกบีชิคกบีชิคกบอลไปแล้วก็จะมาจัดฉากกันนะคะ
อ่ะ จัดจาน
จัดจาน
เดี๋ยวยังไม่ได้โรย
ค่ะก็โรยไปก่อนค่ะ นี่คือเอ่อ ท็อปปิ้งสตรอเบอรี่นะคะก็เราคิดว่าน่าจะเข้าสู่แล้วของหวาน
อย่างเงี้ย
โอ้
โอ้เหมือนไอติมเลยอะไอติมทอดอะ
ค่ะนี่ก็ เสร็จแล้วนะคะกับการทำของหวานครั้งที่ห้าของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูว่ามันกินได้ไหมนะคะ
ขอกะทิกูขอกะทิ
อันนี้ราดกะทิเข้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ลูกนี้ราดกะทินะ
ระวังร้อนนะคะ
หันจะทำเนียนหัน กล้วยเนาะ
มันคือไส้
กล้วยตาม
เราไม่รู้ไฟไฟร้อน มา
เดี๋ยวค่อยมาบอกอาตัดไปที่กล้วยค่ะ
ทาโร่เฮียมาก พูดได้คำเดียวว่ามันเฮีย
ตาเราไม่ผ่าน
โลไม่ผ่านค่ะ
ไม่ไหวเฮียเลย
ทาโร่ไม่ผ่านแล้วหนึ่งแตก
เดี๋ยวทำไมต้องนั่งแตดทำไมต้องนั่งแตด
ไม่แตกอ่ะ ไม่เล่นก็ทะเล
ใช่ แอดแอด
กล้วยโอเคค่ะทาโกยากิสไตล์ banana choco
หวานเลย
อร่อยอ่ะ
เจ๊ สรุปมันอร่อยปะวะ
โอ้เจ๊เจ๊
สมถะ
ถ้าพี่เอ็นไม่ได้กินเหรอลูก
สมถะ สมถะกับตะกระเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะคะ
มองกล้องแล้วพูดรสชาติออกมาค่ะ
อืม
อืมคือ
อย่าเอาอยู่นะ
อืมแต่เอ้ยถั่ว
ผ่านค่ะถั่วผ่านค่ะต่อไปค่ะเหลืออะไรคะเนี่ย
หันแล้วหันนี่ยังไม่ได้แดกหัน หันเลย เหลือหัน
นี่อะไรวะเนี่ย
อันนี้อร่อยชิมเลยเจนี่
โอ้ยกล้วยกล้วย
กินแล้วไม่ตายนะ ไม่ตายอร่อยมาก
แล้วหันมาพูดรสชาติกับหน้ากล้องค่ะ
โกรธเพื่อนไม่เพื่อนไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็น
อร่อยปะ ก็ ก็กินได้ค่ะ
อย่าดัดได้ปะ
ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการทำครั้งที่ห้าของเรานะคะเพราะว่าก็จบลงด้วยที่ว่าแป้งเนี่ยต้องไม่เหลวเกินไปนะคะแล้วก็สิ่งที่เหมาะกับการเป็นขนมหวานในช่วงเช้าเนี่ยก็คือต้องผสมโกโก้เข้าไปด้วยที่เราทำเนาะไส้เนี่ยถ้าคิดว่าเป็นไส้ที่มันคาวเนี่ยไม่ต้องเอามาใส่เลยจะดีค่ะเพราะว่าไส้ที่มันเข้าที่ขนมหวานอยู่แล้วนะคะก็เนี่ยค่ะคือผลของการลองผิดลองถูกของเราคือเราก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยอะไรมันทำได้หรือว่าอะไรมันใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในการทำครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะไม่ได้มาลองผิดลองถูกเพราะว่าจะเก็บเข้าไปเป็นประสบการณ์ของเราแล้วเราทำครั้งไปปุ๊บเราก็จะสามารถทำได้เร็วขึ้นแล้วนี่ก็เปรียบเสมือนกฎข้อที่สามของทอนไดนะคะคือกฎแห่งผลนะคะถ้าทำออกมาแล้วดีผลแทนนี้ดีก็จะเป็นสิ่งที่จูงใจให้เราทำในครั้งต่อไปแล้วก็ทำต่อยอดขึ้นไปอีกหลายๆส่วนค่ะวันนี้ขอจบรายการไซโคฮังกี้ไว้เท่านี้นะคะดูจากป้ายเนี่ย
ไซโค ฮังกรี
หายไปแล้ว
พังหมดแล้วค่ะ
<laughs> พังหมดแล้วค่ะแล้วก็ขอจบไม่เพียงเท่านี้เนาะกับทฤษฎีทอนไดค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เฮ้ ตื้อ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 